สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่พะเยาค่ะอยู่อำเภอตาคีนะคะ จังหวัดนครสวรรค์คุณลูกค้าค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปนะคะ ผ้าตัดชุดเนาะคุณลูกค้าขาผ้าตัดชุดนะคะ ผ้าไทยลายขอ ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายขอ แล้วก็ผ้าไทยลายลิซ่าคุณลูกค้าขาราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเซ็ตละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขาผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ ถ้าเป็นผ้าไทยลายขอแบบนี้คุณลูกค้าขานี่เลยค่ะ ให้ดูให้ชมแบบนี้ได้เลยคุณลูกค้าขาขนาดหน้าผ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ ขนาดหน้าผ้า หนึ่งร้อยเซนติเมตร ความยาวอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร สำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสองตะกอคุณลูกค้าขาให้ดูให้ชมด้านในแบบนี้ด้วยนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราที่คัดเลือกคัดสรรมาให้อย่างดีเลยคุณลูกค้าคะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคุณลูกค้าซื้อผ้าไปแล้วใช่ไหมคุณลูกค้าจ๋าอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าคะผ้านะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายลายขอแบบนี้คุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดผ้าถุง สามารถนำไปตัดกระโปรงได้เลยคุณลูกค้าคะสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยนะคะ ถ้าเป็นผ้าตัดชุดก็จะมีผ้าพื้นด้วยค่ะ จะมีผ้าพื้นด้วยนะคะ คุณลูกค้านะนี่เลยค่ะผ้าสีพื้นแบบนี้นะคะ จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอเป็นผ้ารุ่นเดียวกับที่นุ่มนะคะ เลือกนำมาตัดเสื้อคุณลูกค้าคะเสื้อที่นุ่มสวมใส่นะคะ จะเป็นสีชมพูบานเย็นค่ะ วันนี้คุณลูกค้าขาที่เป็นเข้าเซตกันนะคะ กับผ้าไทยลายขอแบบนี้จะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวจะเป็นสีแดงมะเหมี่ยวแบบนี้แหละค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกซื้อเข้ามาได้เลย สั่งซื้อเฉพาะผ้าใช่ไหมสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อได้ไหมได้ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นคุณลูกค้าขาผืนนี้สีแดงมะเหมี่ยวจะเป็นสีแดงอมชมพูเนาะเวลามองเข้ามาจะเหมือนแบบเป็นสีแดงอมชมพูคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนุ่นก็มีกระเป๋าใส่โทรศัพท์ใบใหญ่จัมโบ้แบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ คุณลูกค้านะหรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อเฉพาะผ้า สั่งซื้อเฉพาะผ้าลายขอได้ไหมได้เลยหกร้อยเก้าสิบ บาทจ้ะหกร้อยเก้าสิบ บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะได้รับนะคะ นี่เลยค่ะก็มีนะนี่เลยผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ คุณลูกค้านะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อนะคะ เป็นผ้าตัดชุดทั้งเซตแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นนะคะ ร่วมกับกระเป๋าสวยๆแบบนี้ค่ะวันนี้คุณลูกค้าขาเราขออนุญาตนะคะ จัดโปรโมชั่นนะคะ ร่วมกับกระเป๋าสวยๆแบบนี้ค่ะ มีสีดำแล้วก็สีขาวคุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลย มีสีดำแล้วก็สีขาวคุณลูกค้าชอบใบไหนคะคุณลูกค้ารับใบไหนดีคะชอบใบไหนเลือกได้เลยแจ้งแอดมินได้เลยนะ สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดเนาะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ขออนุญาตร่วมนะคะ จัดโปรโมชั่นร่วมกับกระเป๋านะคะ กระเป๋าหนัง พี ยู สวยๆแบบนี้นะคะ คุณลูกค้านะ นี่เลยนะคะ จัดโปรโมชั่นเป็นเซตเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋าคุณลูกค้าชอบผ้าเซตนี้เนาะผ้าตัดชุดลายขอสีแดง ผ้าตัดชุดลายขอสีแดง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย รวมไปถึงอย่าลืมเลือกกระเป๋าสวยๆด้วยละกันนะคะ คุณลูกค้านะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะ ก็โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้ ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะ วันนี้คุณพี่สั่งซื้อสองเซตเลย วันนี้คุณพี่สั่งซื้อสองเซตค่ะ ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าด้วย ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าด้วยคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณพี่พะเยานะคะ อยู่อำเภอตาคลีค่ะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นผ้าตัดชุดเซตนี้ค่ะ ผ้าไทยลายลิซ่าสวยงามมากๆคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ถ้าสั่งซื้อเป็นเซตแบบนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าจ๋าวันนี้จัดโปรโมชั่นร่วมกับกระเป๋าสวยๆ คุณลูกค้าคะกระเป๋าหนัง พี ยู นะคะ คุณลูกค้าจ๋าใบนี้สีดำค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีสองเฉดสีให้เลือกด้วยนะสำหรับกระเป๋าค่ะ คุณลูกค้าเลือกได้เลยชอบใบไหนจ๊ะชอบใบไหนคะ คุณลูกค้าคะแถมให้ฟรีเลยนะคะ คุณลูกค้านะเป็นเซ็ตโปรโมชั่นร่วมละกันเนาะคุณลูกค้าคะวันนี้ค่ะสั่งซื้อผ้าตัดชุดนะคะ คุณลูกค้าเลือกกระเป๋าที่เป็นนะคะ เป็นเซตนะคะ เป็นเซตโปรละกันเนาะคุณลูกค้าขาสีดำหรือว่าสีขาวคะสีดำหรือว่าสีขาวแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ว่ารับกระเป๋าใบสีดำหรือว่ารับนะคะ กระเป๋าใบสีขาวนะคะ คุณลูกค้านะ แจ้งเข้ามาได้เลย หรือว่าจะสั่งซื้อเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อใช่ไหมสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ในวันนี้คุณลูกค้าก็จะได้รับนะคะ กระเป๋าใส่โทรศัพท์นะคะ คุณลูกค้านะจัดทำมาพิเศษเพื่อคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราเลย คุณลูกค้าขา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ผืนนี้นะ เป็นผ้าตัดเสื้อเนาะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอ คุณลูกค้าคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ คุณลูกค้าคะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าสั่งซื้อนะคะ เฉพาะผ้านะคะ ไปตัดนะคะ จะไปตัดผ้าถุงเนาะ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ผ้าไทยลายลิซ่า ผ้าไทยลายลิซ่าสีแดงมะเหมี่ยวค่ะ ผ้าไทยลายลิซ่าสีแดงมะเหมี่ยวที่คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สีแดงนะคะ คุณลูกค้าขาสีแดงมะเหมี่ยว เวลาเรามองเข้ามา มันจะเป็นแบบว่าสีแดงอมชมพูแบบนี้ค่ะ เรียกว่าสีแดงมะเหมี่ยวนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด สวยเนาะ ตัดผ้าถุงนะ สวยมากผ้ารุ่นนี้ดี เพราะว่าเราอัดผ้ากาวเต็มผืนแบบนี้ผ้าก็จะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ คุณลูกค้านะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด กับงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆแบบนี้เลย คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าชอบไหม ให้ดูให้ชมด้านในด้วย ให้ดูให้ชมด้านในด้วย คุณลูกค้าขาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ หกร้อยเก้าสิบ บาท หกร้อยเก้าสิบ บาท คุณลูกค้าขากับผ้าไทยลายลิซ่านะคะ คุณลูกค้าจะบอกว่าที่เป็นลายใหญ่ๆใช่ไหม คุณลูกค้าจ๋า สั่งซื้อหนึ่งผืนเนาะ กดติดตามหรือยัง กดติดตามตอนนี้เลย คุณลูกค้าขา กดติดตามกด subscribe นะคะ ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยตอนนี้ คุณลูกค้าจ๋า นอกจากนะคะ จะได้รับนะคะ ผ้าเช็ดมือเป็นของแถมให้แล้วนะ วันนี้คุณลูกค้าขา คุณลูกค้านะคะ รับสิทธิพิเศษมากมายเพิ่มเติมจัดส่งฟรีค่ะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มจังหวัดท่องเที่ยวพิเศษไม่บวกเพิ่มรวมไปถึงนะคะ เก็บเงินปลายทางได้ เก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยคุณลูกค้าคะไม่บวกเพิ่มนะคะ แล้วรวมไปถึงนะนี่เลยมีผ้าเช็ดมือน่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งชิ้นด้วยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าตัดชุดสวยๆแบบนี้ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยได้เลยนะคะ อยากดูอยากชมเพิ่มเติมนะคะว่าผ้าตัดชุดลายลิซ่ามีสีอะไรอีกบ้าง คุณลูกค้าจ๋าขออนุญาตนะคะ ส่งรูปผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะ ขออนุญาตส่งรูปผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ เท่านั้นนะคะ คุณลูกค้านะนำเบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้แหละค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ไปเพิ่มเพิ่มด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย หรือว่านำโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยบอกว่าอยากดูอยากชมนะคะ ผ้าตัดชุดผ้าไทยลายลิซ่าเพิ่มเติมแจ้งแบบนี้ได้เลย เดี๋ยวแอดมินส่งรูปเพิ่มเติมให้เลือกให้ช็อปคุณลูกค้าขาและที่สำคัญเนาะสั่งซื้อผ้าตัดชุดวันนี้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อย่าลืมเลือกกระเป๋าสวยๆที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้ อย่าลืมเลือกกระเป๋าสวยๆที่ทางร้านจัดเตรียมไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือว่าสีขาวคุณลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ วันนี้มีให้เลือกอยู่สองเฉดสี มีสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ รับใบไหนแจ้งกับแอดมินได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ คุณลูกค้าชอบไหมโอเคอ่ะชอบเป็นเซตไหนคะ หรือว่าจะรับทั้งสองเซตเลย <laughs> จะรับทั้งสองเซตเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าขาลายลิซ่าแล้วก็ลายขอค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่พะเยานะ คุณพี่พะเยานะคะ อยู่อำเภอตาคลีค่ะ จังหวัดนครสวรรค์คุณลูกค้าค่ะ ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบนะคะ ผลิตภัณฑ์สินค้านะคะ ของร้านแม่มะลิผ้าไทยก็เข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะ ตอนนี้ก็เป็นหมื่นรีวิวแล้วนะคุณลูกค้าคะที่คุณลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าสั่งตัดเสื้อสั่งตัดผ้าถุงกันนะคะ คุณลูกค้านะ เข้าดูเข้าชมได้เลยนะคะ capture หน้าจอไว้ หรือว่าจดใส่กระดาษไว้แล้วโทรมาได้เลยค่ะ